ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ณ สวน กุ๊ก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  ไปให้พ้นเลย ไอ้ไก่ชิบหาย เห็นแก่ว่าแกเป็นไก่ที่ทุกคนนับถือหรอกนะ ไม่อย่างนั้นข้าลากคอแกไปอยู่ในลูกแก้วของข้าแล้ว เอ้ย เวรเอ้ย เวรเอ้ย ไม่สงบสักที เป็นบ้าอะไรของแกฮะ ข้าจะเตือนครั้งสุดท้าย ไปให้พ้น ไม่งั้นแกจะไม่ได้กินหนอนหยกไฟอีก กุ๊ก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  ไอ้ไก่เวรกล้าดีไง มาขึ้นหัวของข้า หัวข้าไม่ใช่ฟางในเล้านะ ไอ้เวรเอ้ย ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ กุ๊ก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  เจ้าไก่ แกแต่ใจร้ายกับข้าเกินไปแล้ว เฮ้ย เจ้าอยู่นิ่งๆสักทีได้ไหม อย่าไปยุ่งกับต้นไม้ที่ข้าดูแล ข้าจริงจังนะ ช่วยเข้าใจกันหน่อย โอ้ย เจ็บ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  ไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรของเจ้า ตีนเจ้าหยิกหัวข้าแล้ว ข้ายอมให้บาด ข้ายอมให้บาดแต่ไม่ยอมให้ผมเสียทรงนะเฮ้ย ช่วยอยู่นิ่งๆสักประเดี๋ยวจะได้ไหม เจ้าอยากกินหนอน ข้าจะออกมาให้เอง อย่าไปจิกมั่วตัวที่ต้นไม้แบบนี้ดี เอ๊ะ ไอเชียนี่เข้าใจอะไรยากจริง บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ รอเป็นไหม รู้จักคำว่ารอไหม เฮ้ย บอกแล้วไงว่าหัวข้าไม่ใช่ฟางในเล้า เลิกจุ้นกับข้าทีเถอะ จะไปไหนก็ไป ไปหาโคตรแม่ก็ได้ไป ชิหายเอ้ย ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าข้าเจ็บข้าเจ็บไป เจ้านี่มันคนที่วิ่งไล่ขุนพลไก่นี่ กล้าดียังไงมาสร้างปัญหากับข้า พี่หยางมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ พี่หง เจ้าไก่โง่เลิกทำเหมือนข้าตลกทีอื้อตรงนี้เป็นเขตที่ข้าดูแล พี่หงเหมือนว่าท่านขุนพลจะหิว โปรดเข้าใจด้วย เหมือนว่าเขาจะมาที่นี่เพื่อขออาหารจากข้า อ๋อ เป็นเช่นนั้นเอง พี่หยางก็ลองหา ลองพาท่านขุนพลไปดูที่อื่นสิ ตรงอื่นๆอาจจะมีหนอนอยู่ พี่หง ข้ายังดูแลสวนไม่เสร็จ ข้าก็มา เขาจะมาสร้างปัญหาให้กับข้าเช่นนี้ ข้าเลิกไม่ได้หรอกนะ จะดูแลสวนหรือจะเอาอาหารให้เขา แล้วก็ถ้าท่านผู้อาวุโสรู้เข้า ไม่รู้ว่าชะตาข้าจะเป็นยังไง พี่หยางกล่าวถูก เอาเป็นว่าข้าจะลองคุยกับท่านขุนพลให้แล้วกัน เอ๊ะ ท่านขุนพลมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับพี่หยางมาก เขากล่าวว่าจะรอให้พี่หยางเอาหนอนมาให้ โอ้ สักที อยู่นิ่งๆก็เป็นนี่ สำหรับหนอนหยกไฟนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร สำคัญก็คือผู้ที่ให้หนอนหยกไฟ และให้ท่านขุนพลไก่กิน จะมีโอกาสได้รับโอสถเปิดสวรรค์ ไม่มีอะไรแล้ว พี่หงคงยุ่งงานไว้เจอกัน กุ๊ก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 ขอบคุณสำหรับอาหาร นี่นี่มัน พี่หยาง โอสถเปิดสวรรค์สามเม็ดนั้น โอสถเปิดสวรรค์สามเม็ด พี่หงหมายความว่าอะไร พี่หยาง ข้าเองก็มีส่วนช่วยเจรจาให้ท่านขุนพลไก่ใจเย็นลงนะ ได้รับโอสถเปิดสวรรค์สามเม็ด อย่างน้อยก็ควรแบ่งให้ข้าทั้งเม็ดสิ ได้สิ ได้สิ แต่ว่าข้าจะไปบอกกับผู้โสโจซะหน่อยว่าพวกเจ้าวิ่งได้ตามขุนพล จนขนร่วงเป็นโหล ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา อ่าได้ เข้าใจแล้ว พี่หยาง ข้าเข้าใจแล้ว พี่หงไม่เอาแล้วเหรอ เฮ้อ เจ้าเอาไปเถอะ ขอบใจ ท่านขุนพล ข้าต้องไปดูแลที่อื่นต่อ จะไปกับข้าไหม กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไปก็ไป ท่านขุนพล มาคุยกันหน่อย มีอะไรจะให้ข้าอีกไหม ถ้ามีก็ให้มาเลย ก่อนที่จะมีใครเข้ามาเห็นอีก ยังไงตอนนี้ข้าก็ยังเป็นคนงานทั่วไปอยู่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หนึ่งเดือนต่อมา ช่างน่าขันและเช่นนี้ พอเห็นว่าข้าสามารถแลกเปลี่ยนหนอนกับขุนพล เป็นโอสถเปิดสวรรค์ได้ ก็ร้อนรนอยากจะมาหาแทนที่ข้า อยากจะเกาะเจ้าไก่เวนนี่ ข้าบอกเลยว่ายากหน่อย อย่าสนใจเลย กลับที่พักดีกว่า อึ๊บ ในที่สุดก็ลงมาจากหัวข้าที เสี่ยวเตี้ย เจ้ามาพอดี ข้ากะว่ากำลังจะไปหาเจ้าเลย ช่างเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากับท่านขุนพลมีปัญหากัน ก็มีนะ แต่ไม่ได้ขนาดนั้น แถมข้าก็ไม่ได้รังแกเขาด้วย แน่นะ พี่เตี้ย เจ้าดูเป็นห่วงข้ามากเลยนะ ก็เจ้ามาใหม่ ข้าเข้าใจดีความรู้สึกของผู้มาใหม่เป็นเช่นไร ไม่ให้ข้าเป็นห่วงเจ้าได้ยังไง เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ มาดูนี่สิ เจ้าไปเอาโอสถเปิดสวรรค์มาจากไหนเยอะแยะ อ๋อ แบบนี้เอง จริงเหรอเนี่ย เขายอมแลกกับเจ้าแบบนี้เลยเหรอ หลายปีมานี้ไม่มีใครที่ท่านขุนพลกายปฏิบัติเช่นนี้ด้วยมาก่อนเลย ไม่เชื่อก็ดูเอา เจ้าไก่ เอาไปกิน หืม ไม่เป็นไร เสี่ยวเตี้ยจะไม่สร้างปัญหา เอาละ ได้เวลาขอปาฏิหาริย์ มามามา นี่ ปริงปริง ไปได้แล้วไป เจ้าทำได้ยังไง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน คงจะเป็นเพราะใบหน้าอันหล่อเหลา และเสน่ห์ที่ดึงดูดกระมัง เลยได้ผลประโยชน์เช่นนี้ <laughs> ที่พักของหยางไค่ ข้ามีมาคืนให้เจ้าแล้ว เจ้าจะไปเมืองคนงานไหม ข้าจะฝากเจ้าซื้อธูปจับหนอน คราวที่แล้วเจ้าไม่ได้ซื้อ หรือว่าเจ้าใช้หมดแล้ว เฮ้อ เจ้าคิดดูสิว่าข้าเอาโอสถเปิดสวรรค์พวกนี้มาจากไหนตั้งเยอะแยะ ขุนพลข้าตะลุยหาหนอนในเขตกว่าร้อยจ้าง สองกล่องยังไงก็ไม่พอจริง เจ้าจะบอกว่าเจ้าจะพาขุนพลไปหาหนอนกินที่เขตของเจ้าต่ออีก เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้คนมากน้อยเพียงใดที่กำลังจ้องมองเจ้าอยู่ แล้วไงวิธีการใครวิธีการมัน เขาทำแบบข้าไม่ได้ก็ไม่แปลกที่จะอิจฉา ไม่ได้ แบบนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ เจ้าก็รู้นี่ ตอนนี้เราเป็นแค่คนงาน เจ้าอยากฟังวิธีของข้าไหม บอกมาสิ แบบนี้นะ แบบนี้คนอื่นจะต้องขอบคุณเจ้าแน่ แน่นอนว่ามันอยู่ที่เจ้าตัดสินใจ เป็นความคิดที่ดี มันจะช่วยเหลือได้มาก เจ้าตกลงใช่ไหม ทำไมไม่ตกลงล่ะ ยังไงก็ตาม เสี่ยวเตี้ย ถ้าหากว่าอาณาเขตจิตวิญญาณไฟมีหนอนหยกไฟ แล้วอาณาเขตอื่นล่ะ มีแมลงอะไรแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า ข้าก็ว่าจะบอกเจ้าอยู่ แน่นอนว่าอาณาเขตต้นไม้จิตวิญญาณอื่นๆก็มีแมลงแปลกๆอยู่เช่นกัน แต่ข้าไม่รู้ว่าท่านขุนพลจะชอบมันหรือเปล่านี่สิ เอาเป็นว่าลองไปหาซื้อตลาดคนงานดูหน่อยไหม ทุกอย่างย่อมมีการลงทุน เสี่ยวเตี้ย เราช่วยกันใช่ไหม ไม่ต้องมากล่าวเลย จำไว้ว่าเมื่อเจ้ายิ่งใหญ่แล้วอย่าลืมสตรีผู้นี้เป็นอันขาด ได้เวลาหาเงิน ไม่ต้องห่วง ผลประโยชน์เราแบ่งเท่าๆกัน นี่ยังไม่ทันเริ่มงานเลย เจ้าก็เอาเปรียบข้าแล้วนะ เอาอุ้งเท้าเจ้าออกไปจากไหล่ของข้าเดี๋ยวนี้ ไว้นี่เป็นเมียอย่างใครในอนาคตอีกคนแน่ดูทรงนะ เจ้าได้ยินไหม ที่เตียวโหยประกาศว่าหนอนหยกไฟสองตัวแลกโอสถสวรรค์ได้หนึ่งเม็ด จริงเหรอ จริงสิ มีคนไปแลกมาแล้วด้วยนะ รีบไปนะ ถ้าข้า ถ้าช้าเดี๋ยวจะแลกไม่ได้เอานะ ข้าได้ธูปหอมมาแล้ว ต่อไปหาที่วางแผน พี่ชาย พี่ชายต้องการซื้อแผงตรงนี้ ใช่ ข้าต้องการใช้ตรงนี้ ข้าให้เจ้าโอสถเปิดสวรรค์สามเม็ดแลกกับแผงตรงนี้ตกลงไหม ขอห้าได้ไหม ตกลง มีชื่อแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดโดยเฉพาะ ของที่ปีนี้ไม่มีใครมาซื้อแผงที่นี่มาหลายปีแล้ว แต่อันที่จริงมันไม่มีใครมาจัดแจงแผงตรงนี้อยู่แล้วต่างหาก ใจกว้างขนาดนี้วางแผนการใหญ่อะไรไว้ แต่ข้าสนทำไม รับซื้อหนอนแมลงที่ไม่มีใครต้องการเนี่ยนะ แปลกในแปลกของจริง ขอโทษนะ มีคนรับซื้อหนอนพวกนี้จริงๆหรอ เล่เข้ามา หนอนสี่ตัวแลกกับโอสถสวรรค์หนึ่งเม็ด รับไปสิ รับไปสิ โอสถสวรรค์สามเม็ด หนอนหยกน้ำสิบเอ็ดตัว ข้าให้เป็นสิบสองแล้วกัน เจ้านี่ขายได้จริงๆหรอ มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย สหายรับซื้อหนอนหยกน้ำกี่ตัว เท่าไรก็ว่ามาเถอะไม่จำกัดจำนวน เดือนหน้ามาตั้งแผงที่นี่อีกใช่ไหม ข้าจะเอามาขายให้ มาแน่ ตั้งตรงนี้นะ ห้ามเปลี่ยนที่ เดือนหน้าข้าจะเอามาขายเยอะเลย แน่นอน แหมแหม พอรู้ว่ามีคนรับซื้อก็น่าตั้งกันเชียว สหาย ข้ามาจากอาณาเขตจิตวิญญาณ เดินรับซื้อ จิตวิญญาณดินรับซื้อด้วยหรือเปล่า ข้ามาจากอาณาเขตจิตวิญญาณทองคำ ข้ายังมีสหายที่อาณาเขตจิตวิญญาณไม้ด้วย อยากให้ข้าเรียกเขามาด้วยไหม วันนี้ข้ามีเวลาจำกัด ข้าจะเก็บแผงแล้ว ฝั่งเตี้ยโหย โอ้ย เอาคนมาต่อคิวแถวยาวเหมือนกันนะเนี่ย แผนที่วางไว้เหมือนว่าจะไม่เลว พี่ชายกลับมาแล้วเหรอ มีอะไร ผู้อาวุโสฝางจะกล่าวอะไร อันที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรมาก ข้าแค่สงสัยว่าเจ้าช่วยข้าได้หรือไม่ ช่วยอะไร ท่านก็น่าจะทราบดีว่าข้ามาอยู่ที่นี่แค่สองเดือนเอง ก็ได้ยินมาว่าแม่นางเตี้ยโหยรับซื้อหนอนหยกไฟสองตัวแลกกับโอสถเปิดสวรรค์หนึ่งเม็ด หรอ แบบนั้นก็ดีเลยสิ เอาไปขายก็ได้โอสถเปิดสวรรค์กลับมาด้วย ข้าเห็นว่านางชอบเข้าไปหาเจ้าบ่อยๆ และยังได้ยินว่าท่านขุนพลมอบโอสถเปิดสวรรค์ให้เจ้าไม่น้อย แค่โชคดี ก็อุตส่าห์ช่วยสอนเจ้าดูแลต้นไม้และยังสอนวิธีจับหนอนหยกไฟด้วยนะ ข้าก็เอาโอสถเปิดสวรรค์ให้ท่านเป็นการตอบแทนไปแล้วไง เข้าใจแล้ว ข้าคงไม่มีโชคชีวิตนี้ช่างอาภัพยิ่งนัก ยังไงก็ขอบคุณนะที่ผ่านมา แม้ท่านจะดูขี้เหนียวไปหน่อยก็เถอะ โดยรวมถือว่าเป็นคนที่ไม่เลว ข้าจะลองถามเตี้ยโหยให้ หากนางว่าไม่ยุ่งยากเกินไปนะ ใจบุญยิ่งนัก ข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้ เรียกใช้ข้าได้ตลอดเลย ขอบคุณ เออ แดกจนอิ่ม ท่านขุนพลค่อยๆกิน ค่อยๆเดินนะเจ้าคะ ไอ้ไก่เวรนี่ตะกะกว่าที่คิดไว้อีกนะ มารับใช้แล้วครับ ไปปิดประตูปิดหน้าต่าง เท่าไรเท่าไร หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเมตร จะมีใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้ ไม่งั้นพวกเราจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เรื่องในอาณาเขตจิตวิญญาณไฟคงจะเก็บความลับไว้ไม่ได้นานมากนัก แต่สำหรับเรื่องอาณาเขตจิตวิญญาณอื่นต้องเก็บไว้ให้ดี ข้าจะไปคุยกับพวกเขาสำหรับเรื่องนี้ ฝากด้วยนะ ยังมีอีกอย่างเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้แลโจด้วย เพราะหากเขารู้เรื่องนี้เข้าล่ะ เขาจะขัดขวางพวกเราในอนาคตอย่างแน่นอน ไว้ข้าจะลองหาโอกาสเข้าหาเขาดูดีๆ มันก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากว่าเขาใช้โอกาสนี้เพื่อไล่ข้าออกมาจากที่อย่างนี้ อ้าแผนการเริ่มต้นได้ดี ได้เวลาตื่นเช้าเพื่อทำเงิน เอกเอกเอกกุ๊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 กแม้ว่าเจ้าจะเป็นตัวทำเงินของข้าก็เถอะ แต่ทำไมชอบทำให้ข้าขายหน้าอยู่เรื่อย หากว่าไก่เวรนี่ไม่ได้มีผลประโยชน์ข้า ข้าจะไม่มีวันสนใจมันเด็ดขาดเลย แม่งขึ้นแต่หัว เปิดสวรรค์ลำดับที่หนึ่งข้าบอกเลยว่าเป็นเขตแดนที่สิ้นหวังที่สุดแล้ว หากเขาจะบรรลุเขตแดนก็ไม่ต่างจากการบีบคอฆ่าตัวตาย กล่าวตามตรงจุดเริ่มต้นที่ดีสุดในการบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์อย่างต่ำก็ต้องลำดับที่สามอืม เป็นอย่างนั้นเองเหรอ สหายเจ้ามาดูอะไร อย่าบ้านั่น ที่มันทำเป็นโก๋เก๋าต่อหน้าเรา ทุกคนที่เป็นคนงานในแดนฉีเฉียว จะลองคิดดูนะ ถ้าเขาไม่ได้หลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สามใครจะไปสนใจ เฮ้ยใคร อ้าว พวกเราต่างก็เป็นผู้มาใหม่มานั่งคุยกันหน่อย ไม่เสียหาย ในเมื่อเจ้าเป็นสหายของหยางไค่ ก็มานั่งดื่มด้วยกันสิ มิก้า พวกเจ้าทั้งสองคำนับผู้ดูแลโจ ผู้ดูแลโจ เขาอยู่ที่นี่ได้ไง ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ อืม ดูเหมือนว่าฟางไถจะไปอยู่กับผู้ดูแลโจ ทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องนี้ เขาไม่อยากบอกข้า เข้าใจแล้ว คารวะผู้ดูแลโจ ผู้ดูแลโจสงบใจลงก่อนครับ พวกเขาก็กล่าวไปเรื่อย ไม่ต้องสนใจ เฮ้ยอ่าข้าไม่ได้เป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ แล้วมันยังไง ไม่ได้อยู่ในสายตาของเจ้า ข้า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 ขอโทษ ผู้ดูแลโจสบายใจแล้วใช่ไหมครับ อืม เป็นไงบ้าง สหายช่วยช่วยช่วยข้าด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก พวกเจ้าคิดอะไรอยู่ ไม่รู้หรือไงว่าที่นี่มันไม่กันเสียงออก กล่าวไปก็เท่านั้น มันเกิดขึ้นไปแล้ว เออ แล้วพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ผู้ดูแลโจมาจัดงานเลี้ยง อยากจะถามอะไรอีกไหม อย่างไข้เจ้าไม่รู้อะไร พี่ฟางเขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดูแลโจ เลยรับใช้ผู้ดูแลโจพิเศษ อีกแล้ว เจ้านี่มันจะโชคดีเกินไปไหม ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนมาถึงเดือนนี้ เขาก็ยังได้รับการช่วยเหลืออีก ทำบุญด้วยอะไร พวกเจ้าทั้งสองยังจะอยู่ที่นี่อีกเหรอ แล้วจะให้ข้าทำยังไง ทำไมเจ้าถึงไม่เลือกคบคนหน่อยฮะ ไปเอาตาเฒ่าขี้นินทานี่เป็นสหายทำไม เจ้าเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแบบนี้ในอนาคต เจ้าอาจจะต้องอยู่ในอาณาเขตจิตวิญญาณไฟด้วยความยากลำบากในอนาคต แล้วไหนจะเรื่องท่านขุนพลไก่อีก เจ้ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ หากว่าเจ้าทำอะไรให้ท่านขุนพลไก่โกรธแล้วก็ข้าจะไม่แปลกใจเลย ถ้าอยู่นิ่งๆเจ้าจะไม่ปรากฏมาให้เห็นอีก เออ พี่ฝางก็กล่าวเกินไป เจ้าคิดว่าข้าอยากดูแลเจ้าไหม ข้าแค่ไม่เห็น ข้าแค่ไม่อยากเห็นเจ้าเจ็บตัว เห็นแก่ว่าเรามาที่นี่พร้อมกันกับท่านผู้อาวุโส การกระทำของเจ้ามีผลทั้งหมด ระวังตัวไว้บ้างเถอะ พี่ฟางคิดมากเกินไป คิดมาก คิดมากดีกว่าคิดน้อยละกัน หากว่าเจ้ายังดื้อรั้นทำอะไรไม่เข้าท่า เราพวกเราตัดขาดกันเป็นแน่ สหายหยาง ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าซวยไปด้วย คิดมากนะ เขาก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาไม่ได้อยากสนิทกับข้าหรอก ให้มันผ่านไป เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ นอกเมือง พวกเจ้ารู้จักกันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเขาถึงไม่อยากที่จะสนิทสนมกับเจ้าล่ะ ก็ไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นท่าน ท่านจะแก้ปัญหาในวันนี้ยังไง หากไม่จัดการให้มันจบๆไป เกรงว่ามันจะลำบากแย่ ข้าก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นโจเจิ้งก็ตามสภาพที่เห็น คราวหน้าคราวหลังจะกล่าวอะไรก็คิดดี ก่อนกล่าวนี้จะดีกว่าแล้วกัน สัญญาเลยสัญญาเลย สหาย เราจะเดินร่วมกันต่อไปแบบนี้เหรอ ถ้าเขามาเห็นว่าเจ้าอยู่กับข้า เจ้าไม่กลัวว่าจะเกิดปัญหาเหรอ ข้าสนใจด้วย ข้าสนใจด้วยเหรอ เราต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนแบบนี้ เอ้ยไม่สิ คนแบบท่าน หาได้ยาก แต่คนแบบเขาน่ะมีเกลื่อน สมเหตุสมผล คิดถูกจริงๆ ที่มาอยู่กับเจ้า ณ สวน มีบางอย่างผิดปกติกับต้นผลจิตวิญญาณต้นนี้ ลองมาถามผู้อาวุโสฝางหน่อยดีกว่า สหายมีอะไร จบแล้วเหรอ จบแล้ว จ่ายไปเยอะเลย เท่าไหร่ โอสถเปิดสวรรค์ ร้อยเมตร นี่คือรายได้ที่ข้าสามารถหาได้เป็นเวลาสิบปี นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้คงไม่ต้องกังวลอะไรหรอก ก็แค่ร้อยเมตรเองไม่ใช่หรอ อย่างที่ท่านกะเคยกล่าว ปัญหาแก้ได้ด้วยทรัพย์สิน นั่นก็ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ที่ข้าช่วยเหลือเจ้า ผู้ดูแลโจกล่าวว่าเจ้านั้นมีสติที่ดีมาก ข้าไม่เคยได้เห็นเลยว่ามีใครสามารถดูแลต้นผลจิตวิญญาณไฟโดยที่ไม่ตายได้อย่างเจ้า ตั้งสติแล้วคิดหาวิธีทำเงินดีกว่า <laughs> จริงสิ กล่าวถึงเรื่องนั้นแล้ว มากับข้าเพื่อดูสิ่งนี้หน่อย